หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะแต่งตัวแล้วไม่โดนว่าบ่อยขึ้น
ไม่มี agenda งานเลย เมื่อไหร่คุณเฌอปรางจำได้ไหมคะ
พาไปดูการทำ Personal Shopper สิบ ลุคให้กับคุณเฌอปรางกันค่ะ
อย่าให้เฌอเป็นคนซื้อของเลยดีกว่า
อันนี้ไปลองทั้งหมดไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมด แค่ไปเอาเสื้อผ้ามาวางแล้วเดี๋ยวคุณเฌอปรางแค่เข้าไปลองก็จบเลย
มินไปดูของมาแล้วแหละ
ยังไม่เคยมีกางเกงแบบ cargo เลย
แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปลองกัน
อย่างเดียวเลยคืออยากให้มาช่วยโละเสื้อผ้าที่มีอยู่ตอนนี้มาก
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งจริง เรามีการพูดคุยเรื่อง Direction และตัวตนที่คุณเฌอปรางอยากจะสื่อสาร เพื่อหาเสื้อผ้าที่ตอบโจทย์ที่สุด ซึ่งลุคที่คุยกันก็มีทั้งลุคที่เป็นทางการ ลุคสบายๆสำหรับออกกล้อง และก็มีอีกหลายลุคเลยค่ะ
ทำไมเราไม่เอาเรา
หลังจากนั้นเราก็กลับมาทำการบ้านทำ lookbook ที่ match สไตล์ รูปร่าง Personal Color และความเป็นตัวตนของคุณเฌอปราง กางเกงทรง boot cut เป็นกางเกงที่เหมาะกับ body shape ของคุณเฌอปรางมากๆ
เท่สุด
ไอคิดว่ามันก็เป็น option เพราะเราไม่มีแว่นเลยตอนเนี้ยเป็นศูนย์เลยถูกป่ะ
ก็มีเจน
หนึ่งอันท้วน
ถ้าสังเกตเสื้อตัวนี้สามารถลดทอนช่วงตัวของคุณเฌอปรางได้อย่างดีทำให้ขาดูยาวขึ้น จบภารกิจวันนี้ใช้เวลาแค่ครึ่งวัน แต่ได้ครบทั้ง สิบ ลุคตามที่วางเอาไว้ มินเชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามได้ว่าทำไมบริการ Personal Shopper ของเราถึงราคาสูง แต่ก็ยังมีคนสนใจ เพราะเราไม่ได้แค่เดินช้อปปิ้งเป็นเพื่อน แต่เราเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อย แค่ลองแล้วตัดสินใจค่ะ อย่าลืมนะคะ สิ่งที่ราคาแพงที่สุดของทุกคนก็คือเวลา
นี่คือของที่ได้มาวันนี้ ยังมีของที่จะส่งตามไปอีกนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไซส์ หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะแต่งตัวแล้วไม่โดนว่าบ่อยขึ้น
จะรอดูจะรอ
ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะคะ ว่าเชอจะเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงมาเยอะแล้วเปลี่ยนแปลงเข้าไปอีก
ถ้าสนใจมาพบกันที่ The Image Signature นะคะ